ก็มาต่อ จาก มือซ้ายก็จะเป็นลายมือขาดกึ่งดังนั้นคุณเวลามีความรักค่อนข้างที่จะทุ่มเทนะเพราะเป็นลายมือขาดหมายถึงว่าเส้นหัวใจกับเส้นสมองมันรวมกันดังนั้นก็คิดยังไงก็ทำอย่างนั้นพอมีความรักก็จะกระตือรือร้นตอนแรกตามตื้อตามจีบตามจนได้นะฮะประมาณนั้น เขาเรียกว่าทุ่ม เพราะลายมือขาดมันทุ่มอยู่แล้ว แต่มันขาดไม่จริงเพราะว่ามันไม่ได้ขาดบริสุทธิ์เพราะว่ามันเส้นสมองมันก็จะเป็นอยู่คือข้างล่าง ก็มาดูมือฝา มือฝาเส้นสมองกับเส้นหัวใจเนี่ยอยู่ติดกัน ลักษณะแนวเส้นตรงนี้มันจะแคบ ดังนั้นก็จะเป็นคนมีไหวพริบทันคนจะเป็นคนกระหนี่ถี่เหนียวประมาณว่า เป็นคนที่ประมาณว่า เขาเรียกว่า ประมาณว่าเป็นคนเห็นกับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะตนีถี่เหนียวใช้จ่ายรอบคอบมัธยัสถ์ คือ ประมาณว่ายอมเสียแต่น้อยไม่ยอมเสียเปรียบฮะไม่ยอมเสียเปรียบ หัวไว เป็นคนหัวไวเป็นคนฉลาดเป็นคนไม่ยอมเสียเปรียบคน ไม่ยอมให้เขามาเอาเปรียบ แต่จะเป็นคนประมาณใจคอคับแคบนะ เส้นสมองกับเส้นหัวใจมันอยู่ติดกัน เป็นคนมีความรู้สึกความรักเร็วอย่างนั้นคนเป็นคนมีความรักเร็ว เป็นคนมีความรักเร็วเพราะว่าเส้นหัวใจอยู่ใกล้กับเส้นสมองดังนั้นก็คิดจะรักกับใครก็ จะเอาอย่างรวดเร็วมีความรักเกิดขึ้น ในวัยเยาว์ได้ง่าย เส้นวาสนามาจากส้นมือเส้นวาสนามาจากเส้นหลักทรัพย์ เส้นนี้เป็นเส้นวาสนา เส้นนี้เป็นเส้นหลักทรัพย์ นะฮะแล้วลากมาโดนเส้นวาสนาดังนั้นคุณเป็นคนมีวาสนาที่มาจากเส้นหลักฐานที่ดิน นะเส้นหลักฐานหมายถึงว่ามีกิจการจากบ้านจากที่ดินจากร้านค้าจากโรงงานจากโกดังก็ได้อะไรพวกนี้ นะขึ้นมา เรียกว่าที่ดินนะ แต่เป็นขึ้นมาแล้วก็ชนเส้นสมอง พอมี ขึ้นมาก็ชนดังนั้นคุณก็ลงทุน ผิดพลาด ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นแตก ขึ้นมาแล้วก็เป็นเส้น ขึ้นมาตรงส่วนนี้ก็จะแตกเป็นสองเส้นดังนั้นก็จะมีฮะเป็นคนหัวการเงินครับเพราะเส้นวาสนาช็อตกับเส้นสมอง เป็นคนหัวการเงินหัวการลงทุน นะ แต่จะมีช่วงที่มันทำให้ขาดทุน หรือมีปัญหาการเงิน นี่ก็จะเป็นเส้นแตก เป็นคนเป็นวาสนาที่ว่าประมาณว่า ชอบเงินนะฮะประมาณว่าใช้การเงินการทองบังคับนะฮะบังคับ ให้ได้สิ่งของที่ตามใจสั่งเป็นอิทธิพลการเงิน ตรงนี้ก็จะมีลักษณะฟาง เส้นหลักฐานก็จะเหวี่ยงออกจากเส้นชีวิตชีวิตก็จะอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน ทำงานไปทำงานหรือไปมีกิจการที่มีการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆเส้นนี้จะเป็นเส้นเดินทาง เส้นเดินทางเป็นเส้นวิ่งเต้น เส้นนี้ไป แตก ไปหลายประเทศ นะฮะเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นจากเนินจันทร์ เส้นข้างล่างก็จะเป็นเส้นวาสนาจากเนินจันทร์นะ แตก ตรงนี้แตกขึ้นมา นี่ไปได้กับชีวิต เส้นนี้เป็นเส้น พุทธเหวี่ยงออก ทำงานค้าขายทำงานกิจการค้าขาย เพราะว่าเส้นวาสนาเนี่ยเหวี่ยงออกจากเส้นหลักฐานทำงานจากการค้าขายจากบ้านจากที่ดินได้นะทำกิจการจากบ้านจากที่ดิน แต่เส้นนี้เป็นเส้นค้าขายตรงๆเพราะว่าเส้นนี้ไปตั้งนิ้วพุทธเป็นคนทำค้าขายทำติดต่อตรงๆ เส้นพุทธตรงนี้ก็จะมีเส้นเรื่องคู่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีคู่ทำงานติดต่อค้าขายมีหุ้นส่วนด้วย มีผู้ร่วมหุ้นหรือว่าผู้ร่วมงานที่ทำค้าขาย ประมาณว่ามีเครือข่าย ในกิจการนั้น นี่จะเป็นเส้นประสาทสมองสมองชอบคิดแต่เรื่องเงินเรื่อง ธุรกิจ นี่จะเป็นเส้นประสาทสมอง มีการวางแผน งกตังอยากได้เงิน นี่มันเส้นเกี่ยวกับธุรกิจ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นปากเสียเส้นเป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่งแต่บางทีเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา คนหัวแข็งแล้วก็พูดจาบางทีทำเสียลูกค้าเสียมิตรเสียเพื่อนเสียไปอะไรไปเลย อาจจะ ว่าพ่อแม่ได้ หรือมีลักษณะท่าทีที่แข็งก้าว มีคำพูดที่แข็งก้าว ไม่ได้ท่าทีเป็นคำพูดที่แข็ง เส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากเส้นสมองสองเส้นมีกิจการหลายอย่างครับทำงานหลายอย่าง ขึ้นเป็นสองเส้น เป็นคนมีกิจการหลายอย่างเส้นนี้เป็นเส้นตัดเส้นวาสนาดังนั้นก็มีอุปสรรคเยอะ ทำอะไรแล้วก็จะล้มเลิกไป สองอย่างสามอย่าง แล้วก็มุ่งมานะทำอีกคือพูดง่ายๆว่าเจ๊งอะไร หรือมีอุปสรรครุนแรง ประมาณว่าคิด แต่ว่ามีอุปสรรคมีความคิดที่เกิดเส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากเส้นสมอง คิดอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้รุ่งเรืองนะฮะ มีความคิดที่รุ่งเรืองคือเป็นคน มีความคิดรุ่งเรืองคือความคิดรุ่งเรืองคือทำงานให้มันดี ทำกิจการให้มันรวย แต่คิดแล้วมันทำยากเพราะว่ามีเส้นตัดคิดแล้วมันมีอุปสรรคความคิดมีอุปสรรคคือทำไม่ได้ตามแผนนะ แล้วก็ล้มเลิกหลายอย่างเพราะว่าตัดสองเส้นเป็นเส้นตัดที่ค่อนข้างหนัก แต่ส่วนมากจะเป็นระยะอายุ23 4 35เพราะว่าเส้นวาสนาตัดตอนนั้นแล้วอายุ30ก็ระวังด้วยเพราะว่าเป็นเส้นเจ๊งอยู่ ใช้ชีวิตได้คุณภาพเส้นชีวิตขนานกับเส้น วาสนาดังนั้นคุณจึงเป็นคนอายุค่อนข้างยืนหรือว่ามีสุขภาพ มีพลังชีวิตที่ค่อนข้างดีแล้วก็จะเป็นคน มีการมีงานตลอดเพราะเส้นวาสนาในครอบงำเส้นชีวิตตลอดประมาณว่ามีภาระตลอดทำงานไปทั้งชาตินะฮะ หาเงินไปทั้งชาตินะฮะ มีกิจการให้รับผิดชอบตลอด มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบตลอดต่อให้แก่ตัวก็ไม่ได้พัก อาจจะต้องมาซินมาต้องวุ่นวาย ตลอด ก็ต้องมาวุ่นวายครับ เส้นชีวิตดี ถ่ายมานี่ก็ไม่ได้ชัดมากหรอก เพราะเส้นตรงนี้มันเบลอๆนะฮะ เส้นตรงนี้เป็นเส้นวงสุกเส้นวงสุกเป็นลักษณะขีดสองเส้น นะฮะเป็นคนอารมณ์กามลมรุนแรงฮะอยากเป็นเส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นกามลมไวไฟ คุณก็อาจจะประกอบการยกิจเสร็จเร็วไปหน่อย เสียบไปเสียบไป1 นาที2 นาทีแตก เพราะมีความรู้สึกรวดเร็ว ทางเส้นกามลมอยู่ แล้วเป็นเส้นอารมณ์ไวไฟดังนั้นคุณก็อาจจะอยากลิ้มรส เป็นเส้นกามลมไวไฟ แต่ก็หลายครั้ง เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น วงสุกแต่เข้าช่องเสียหายมีความเสียหายเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับชื่อเสียง เขาก็พูดนินทาคุณทั้งจริงและไม่จริง อาจจะเป็นประมาณว่าคุณเขามีแฟนมัน เขามีแฟนแล้วเขามีคู่แล้วเขามาชอบคุณเขาบอกว่าไม่มี ไปไปมามาเอายั่วเอามีเอา เราเป็นกิ๊กเขาหรือคุณมี คุณก็ แล้วคุณก็ไป มีอะไรอย่างเงี้ย ทั้งจริงและไม่จริง เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นอาทิตย์หลายเส้นคุณทำกิจการหลายอย่างนะทำมีกิจการหลายอย่าง ทำหลายอาชีพ หัวการค้า นักธุรกิจ เส้นพุทธชัดเจน เรื่องคู่คุณไปลงตัวอายุเยอะเพราะว่าเส้นเรื่องคู่คุณอยู่ข้างบน ตรงนี้กึ่ง25ไปลงตัวจริงๆ ไปมีแบบประมาณว่าอยู่กินกันได้อยู่กันได้นานๆนะ30ขึ้นไป เพราะตอนหน้านั้นอาจจะได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยนั่นก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมา ไปไปกลับกลับ มีเซ็กได้แต่ มาอยู่ด้วยกันติดกันเป็นคู่รักก็คงจะยากเพราะว่ามันต้องล็อกต้องเอาเส้นเรื่องคู่อยู่ข้างบนก่อน ก็มาดูมือซ้ายกลับไปดูมือซ้ายว่าตำแหน่งเส้นเรื่องคู่อยู่ไหน ก็อยู่ข้างบนเหมือนกันน่ะ ตรงเพราะตรงเนี้ย25มันก็อยู่ข้างบนยังไงก็ต้องเกิน30นะฮะเพราะว่าเส้นเรื่องคู่อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนะฮะอยู่ข้างบนอยู่ตำแหน่งสูงนะฮะไม่ได้เกิดตำแหน่งข้างล่าง นะ ชัดเจน เผลอๆขึ้นคานในซ้ำ งานก็จะมีการกิจการที่เป็นหุ้นส่วนแล้วก็ไปช่วยเหลือหุ้นส่วนนะฮะแล้วก็ไปใช้หนี้หุ้นส่วนด้วยมีการประมาณว่ามีหุ้นลมหรืออะไรตรงนี้ที่ว่าเกิดขึ้นเพราะว่ามีเส้นกากบาท นี่ก็จะเป็นเส้นกากบาทไป นี่ก็เป็นเส้นค้ำใหม่นี้ เส้นพวกนี้อ่านยากมากฮะหนึ่งไม่ชัดด้วยแล้วก็เส้นพวกนี้ใช้ยาก ใช้ยาก ใช้ยากคือใช้ยากคือเราถ่ายแล้วจะหน้าแตก ก็เป็นเส้นกากบาทไฟ เป็นคนไปช่วยเหลืออะไรลับๆนะส่งเงินไปช่วยลับๆอะไรเป็นชื่อหุ้นส่วน ไม่บอกเขาไม่บอกใคร เงียบๆอย่างเงี้ย มือมันตรงเนี้ยมืดไป ไม่ค่อย ก็ถ่ายมาว่า คุณภาพรูปไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ใหญ่แต่ไฟล์ฮะแต่มัน พอเราซูมเข้าไปจริงๆแถวๆเนี้ยถือว่า มองแล้วก็ไม่เป็นเส้นนะ เพราะว่าเส้นพวกนี้มันจะเล็กๆอยู่เงี้ยมันจะมองลำบาก พวกเส้นเล็กๆก็จะถ่ายยากเพราะว่าการถ่าย นะฮะ เส้นหัวใจก็จะยาว ยาวไปตั้งตรงนิ้วชี้นะครับคุณก็จะประมาณว่า รักจริงนะฮะ เอาจริงนะฮะ คือทุ่มฮะคือทุ่ม หัวใจก็เริ่มยาวแล้วรู้จักรับผิดชอบ เส้นหัวใจโค้ง เส้นหัวใจไปตั้งนิ้วชี้อย่างนั้นก็คิดไกลฮะมองการไกลฮะพยายามฮะ แล้วก็ปกติเป็นคนใจดีด้วยแล้วก็ใจดีด้วยแล้วก็ใจไม่ดีด้วยสองอย่างเพราะว่า จะเป็นเส้นหัวใจกับเป็นเส้นทั้งลายมือขาดแล้วก็เป็นทั้งเส้นหัวใจที่ตั้งนิ้วชี้จึงเป็นคนพยายาม แต่เส้นอารมณ์มันจะเป็นลักษณะเหมือนเกาะ มันก็เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างประมาณว่าเอาแต่ใจตัวเองต้องให้คนอื่นมาอยู่ภายใต้คุณ หรือมีอารมณ์เสียๆที่ว่าประมาณว่าคนใกล้ตัวของคุณจะรู้ว่า เป็นลักษณะเหมือนเส้นเกาะอยู่ เราเป็นคนอารมณ์รุนแรงฮะ เป็นคนอารมณ์รุนแรงฮะ เป็นคนขยัน ขยันทำ แล้วเรื่องความรักก็จริงจะจังด้วยก็คิดรักคนนู้นคนนี้แล้วก็เส้นอารมณ์นี้เป็นเส้นอารมณ์รุนแรง นี่ก็เป็นอารมณ์อวดรู้เป็นคนอารมณ์ดีแต่เล็กแต่น้อยนะ ได้ความรักที่ดีนี่จะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมขัง ตอนเลี้ยงอยู่ในกฎระเบียบสูงเพราะว่าเป็นเส้นชีวิตยุ่งๆดังนั้นคุณก็อาจจะ ถูกขังได้ตอนเด็ก เส้นวาสนาขึ้นตรงนิ้วกลางนี่ก็มีธุรกิจส่วนตัวแต่ก็ทำแล้วก็อาจจะไม่รับความสมหวังอะไรเพราะว่าเอียงไปทางช่องผิดหวังบางทีก็ผิดหวังบางทีก็ได้ว่า เป็นคนที่มีฐานะดีนะมีธุรกิจส่วนตัวแต่มีการ มีธุรกิจที่เป็นลาภลอยประมาณว่าทำขายของในอินเทอร์เน็ตหรือว่าเป็นเหมือนกับโบรกเกอร์เป็นอะไรพวกนี้ เหมือนกับไม่ได้เอาลงทุนมาก แต่หมายว่าเขาจะให้เรา100,000กับเหลือ50,000อะไรเงี้ยเพราะว่าเอียงเข้าช่อง ทำให้มีเหตุที่ว่าทำให้ได้น้อยลงไป ยกตัวอย่างนะ เส้นสมองปกติ เส้นสมองปกติ ที่ขึ้นปกติ เส้นสมองปกตินะกล้าคิดกล้าทำ นะเป็นคนเป็นเส้นสมองไอ้นั่นด้วยเส้นสมองต่อสู้ ขยัน นี่ก็จะเป็นเส้นวาสนาเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นสมองหลายอย่างมีเด็ก มีความคิดหลายอย่างนะความคิดเยอะ ก็มาวัดเส้น ผมก็พูดแล้วมันก็ยังไงไม่รู้เลยก็ยากมันดูพูดคนเดียว เส้นชีวิต ตัวนี้ก็จะวัดเส้นวัดอายุนะฮะ ปกติคุณไม่ค่อยมีเส้นอะไรที่วัดตรงนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยมีเครื่องหมายบอก ฮะ มันจะมีเส้นตัดตรงประมาณอายุ คุณ22นะ20ก็มีคู่นะเส้นคู่มีลักษณะโค้งๆ20ไม่ใช่สิตรงนี้10 20ตรงนี้20 21นะ โค้งๆนะ ประมาณแล้วตรงนี้เป็นเส้นตัดนะ เรียกว่า ย้ายที่อยู่แล้วก็มีเจอคู่อะไรพวกนี้ พอมีเส้นย้าย เส้นเดินทางแล้วก็จะเจอ หรือว่าเจอคู่แล้วเดินทางก็ได้ ประมาณ20 21ตรงนี้17ตรงนี้20 20ตรงนี้23นี่24ก็มีเส้นเดินทาง ตรงนี้ก็วัดยากตรงนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเท่าไหร่ ตรงนี้23นะ มี29แล้วอายุเขาน้อยด้วยมี26 27เส้นย้าย ไม่เห็นไม่ค่อยมีเส้นบอกเขาหรอก ไม่รู้จะอ่านไงไม่มีเส้นบอก ก็มือเนี่ยเป็นคนหัวไวนะเป็นคนฉลาด หัวไวเป็นกฎ แล้วก็เป็นคนไม่ยอมเสียเปรียบคน ประมาณว่า คนฉลาดมักจะไม่เสียเปรียบอะฮะแต่ก็จะมีลักษณะแบบ ประมาณว่าไม่ถูกหลอก ไม่ถูกหลอก แต่จะตะหนีทีเหนียวอะไรมึงนะ เป็นไปได้ จะตะหนีทีเหนียวยกเว้นแต่เรื่องความรัก ความรักถ้าเข้ามาแล้วรักกันเนี่ยอาจจะให้เงินให้ทองอาจจะทุ่ม แต่เรื่องอื่นไม่ได้ ก็มือ ก็จบ มือขวาไว้แค่เนี้ยเพราะว่า เรา ก็คงจะสืบถามประวัติ เจ้าของมือเพราะว่าพูดฝ่ายเดียวไม่รู้ไง ยากเหมือนกัน นะเพราะว่าเหมือนคุณมาหาหมอแล้วไม่พูดอะไรเลย ท้องเสียก็ไม่พูดหมอตรวจไง ก็ไม่รู้อะไร ก็ต้องฟังคำพูดบ้าง ก็ จบไปแค่นี้นะฮะ สรุปโดยรวมเนี่ยคุณก็ทำธุรกิจ แต่ก็จะขาดทุนเป็นบางช่วง แล้วก็ประมาณว่ามีเงินนะแต่เป็นหนี้ นะแล้วก็อาจจะทำกิจการหลายอย่างวิ่งเต้นไปเพราะว่าเส้นวาสนาเป็นเส้นวิ่งเต้น เป็นเส้นเดินทางด้วยคุณทำงานต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีกิจการอยู่ด้วย เมื่อก็ทำงานประเทศไทยก็ได้แต่มีแบบประมาณว่าไปต่างประเทศบ่อย จะมีเส้นเดินทางอยู่ต่างประเทศเลย ก็ชัดเจน เรื่องความรักก็รอ เกิน30อาจจะลงตัว นะก็จบไว้แค่นี้ ขอสอบถามประวัติคุณอีกทีหนึ่งถ้ายอม